ห้าราศีฟ้ามีตาพลิกชีวิตจากร้ายกลายเป็นดี ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ห้าราศีฟ้ามีตาพลิกชีวิตจากร้ายกลายเป็นดี ได้แก่ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม ชาวราศีกรกฎจะมีโชคดีในเรื่องของการเงิน ก่อนหน้านี้มีเรื่องเครียด มีเรื่องกังวลใจเกี่ยวกับการเงิน บอกได้เลยว่าการเงินของคุณกำลังจะดีขึ้น มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อน เงินที่คุณรอคอยอยู่จะสมหวัง ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ชาวราศีสิงห์คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นธุรกิจใหม่ และการเริ่มต้นในครั้งนี้จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินหรือการงาน ถือว่าชาวราศีสิงห์จะได้รับโอกาสดีๆในช่วงระยะเวลานี้ด้วย ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม ชาวราศีกันก่อนหน้านี้มีเรื่องที่ไม่สบายใจในเรื่องของการเงิน การเงินหมุนเวียนเข้าซ้ายจ่ายขวา แต่หลังจากนี้ไปชาวราศีกันจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินมากขึ้น หากใครที่มีปัญหาติดขัดจะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือทางด้านการเงิน ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ชาวราศีตุลหากใครที่กำลังรู้สึกเหนื่อยและท้อ อยากมีทางออกของปัญหา ชาวราศีตุลเป็นอีกหนึ่งราศีที่จะผ่านพ้นกับปัญหาอุปสรรค โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน ถือว่าการเงินของคนที่เกิดในราศีตุลนี้จะผ่านไปได้ด้วยดีและจะมีการเงินที่มั่นคงมากขึ้น หากใครที่รอคอยเกี่ยวกับผลกำไรในการค้า จะเป็นช่วงที่ค้าขายดีมีกำไร คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามา ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีสามารถต่อยอดการเงินให้คุณได้ ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน ชาวราศีมีน หากคุณรู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกท้อ คุณเตรียมตัวรับข่าวดีได้เลย ข่าวดีที่คุณรอคอยจะมาถึง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน การงาน เรื่องงานมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ผลงานของคุณในช่วงนี้จะโดดเด่น ส่วนใครที่ทำการค้า ถือว่าเป็นช่วงที่โดดเด่นมากๆ โดยเฉพาะธุรกิจออนไลน์ หรือธุรกิจต่างประเทศ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ